สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Channel คือเก่านะจ๊ะพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้ถ้าผู้ใดสังเกตเห็นสีเสื้อของมาดาม ก็ต้องฮู้อยู่แล้วแม่นว่าจ้ะพี่น้องช่วงนี้ว่าเป็นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่13นะจ๊ะเป็นวันสงกรานต์แล้วก็มื้อนี้เป็นวัน ครอบครัวแม่นบ่ วันที่ คนใดที่เป็นลูกเป็นหลานก็ต้องมา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะจ๊ะผู้เฒ่าผู้แก่พ่อปู่ แม่ย่า อันย่าทวดอิหยังทั้งหลายแหล่นะจ๊ะ แต่ว่าปีนี้ผู้ใดก็ฮู้ดีอยู่เนาะจ๊ะว่า ทางรัฐบาลเพิ่นบ่ให้มีการเล่นสาดน้ำเนาะแต่ว่าวัฒนธรรมประเพณีไทยเฮาก็คือว่าอย่าลืมเนาะจ๊ะพี่น้องอย่าลืม ผู้สูงวัยผู้สูงอายุพ่อแม่เฮาเนาะจ๊ะ ให้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอพรจากเพิ่นนะจ๊ะพี่น้องชีวิตของเฮาสิได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สำหรับไผที่บ่ได้เดินทางกลับมาบ้านมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าหาพี่หาน้องนะจ๊ะพี่น้อง มาดามก็ขออวยพรให้ อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดในเขตปริมณฑลก็ขอให้มีความสุขในเทศกาลวันสงกรานต์นี้นะจ๊ะพี่น้องให้ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะจ๊ะมาดามหวังว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะจ๊ะมันคงอีกบ่นานเนาะจ๊ะพี่น้องเพราะว่า ความธรรมดาก็คือมันบ่มีอิหยังคงที่เนาะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ต้องดูแลและก็ save ตัวเองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับใครที่ บ่ได้เมือบ้านอยู่ห้องเช่าอยู่บ้านอยู่ในกรุงเทพก็ สามารถ โทรนะจ๊ะพี่น้องโทรวิดีโอคอลหาพ่อหาแม่เฮาได้หาลูกหาเต้าเฮาได้เฮาก็สามารถ แสดงความรักแสดงความกตัญญูในอีกแบบนึงเนาะจ๊ะบ่ต้อง เสียใจหรือว่า เศร้าใจเนาะจ๊ะที่เฮาบ่ได้เดินทางกลับมาบ้านเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย ดีขึ้น เฮาก็สิได้เดินทางกลับมาหาพ่อหาแม่เฮามาเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่าแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะหลังแล้วก็มื้อนี้มาดามก็เลยขอโอกาสนะจ๊ะมาอวยพร พี่น้องเนาะจ๊ะ ที่เขามารับชม คลิปนี้ มาดามเองก็ต้องขอขอบคุณหลายๆสำหรับทุกๆคนที่เขามารับชมแล้วก็เขามากดปุ่มติดตามกดเขามาคอมเมนต์ทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องที่เขามาทักทายพูดคุยกัน จน ระยะเวลาประมาณ3ปีนี้ที่มาดามเอ็ดคลิปมาก็ยังบ่ผ่านกฎ YouTube ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง มาดามบ่ได้ไป fix บ่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นแล้วมาดามคิดแค่ว่าอยากทำก็คือทำแล้วก็ ทำคลิปที่มีประโยชน์มีสาระดีๆมอบ ให้กับพี่กับน้องที่เขามารับชมนะจ๊ะ จนมาฮอดมื้อนี้มาดามเองก็ต้องขอขอบพระคุณนะจ๊ะพี่น้องทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนมา ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก การกดติดตามเนาะจ้ะ มาดามก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่คำอวยพรให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมใช้ชีวิตด้วยการมีสตินะจ๊ะพี่น้องใส่ธรรมะในการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตของเฮาสิประสบแต่ความสำเร็จสิพบสิเห็นแต่ความสุขที่แท้จริงนะจ๊ะพี่น้องชีวิตคนเฮาถ้าบ่มีธรรมะนะจ๊ะพี่น้องบ่มีสติ มันก็ยากที่ชีวิตของเฮาสิ สามารถเดินก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะจ๊ะพี่น้อง สำหรับตอนนี้สถานการณ์โรคโควิดกะถือว่ากำลังระบาดอย่างแรงกะ เฮาก็ต้องป้องกันตัวเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ผ้าปิดจมูก ล้างมือบ่อยๆใส่เจลล้างมือแล้วก็ อยู่ห่างจากชุมชนเนาะจ๊ะอยู่ห่างจากคนหมู่มากก็เป็นวิธีป้องกันอันเบื้องต้นที่เฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้มาดามเองกะบ่ได้ไปไสดอกจ้ะพี่น้องก็ยังคงขายน้ำปั่นอยู่หน้าบ้านตัวเองคือเก่าแหละเพราะว่า บ่ได้ ไปเล่นน้ำทางใดเนาะจ้ะก็อยู่บ้านอยู่ช่องเฮาคือกันล่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เดินทางกลับมาบ้านเนาะจ้ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับมาหาพี่หาน้องกลับมาหาพ่อหาแม่เฮาเนาะจ้ะ แล้วก็ ถึงวันกลับไปทำงานก็ขอให้เดินทางกลับไปทำงานด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า